โปรดสงสารปราณีและเห็นใจ โอ้สาวแหล่บ้านนา ตาหวาน ไอ้พบน้องคืนนั้นสุขสำราญ พบในงานผ้าป่า สามัคคี โอ้สาวแหล่บ้านนาเจ้าสวยเด่น ดังพระจันทร์วันเพ็ญพร้อมเปล่งสี อ้ายขอฝากหักน้องฝากไมตรีโปรดสงสารปราณีและเห็นใจ อ้ายนี้จากบ้านนามาหาน้องหวังประคองความรักให้สดใส แต่น้องคนดีบ่เห็นใจ ที่อ้ายว่ายากจนคนบ่ มี อ้ายจะหาเงินทองมาขอแต่งค่าดองแพงอ้ายพร้อมจะไปขอ ขอให้น้องคนดีตั้งตารอเจ้าจงรอวันนั้น วันวิวาห์ ได้มาพบคนงามซื้อว่าแล โอ้สาวแหล่บ้านนา ตาหวาน ได้พบน้อง คืนนั้นสุขสำราญ พบในงานผ้าใส่ สามัคคี โอ้สาวแหล่บ้านนาเจ้าสวยเด่น ดังพระจันทร์วันเพ็ญพร้อมเปล่งสี อ้ายขอฝากหักน้องฝากไมตรี อ้ายจะหาเงินทองมาขอแต่งถ้าดองเพลงอ้ายพร้อมจะไปขอ ย่านแต่น้องคนดี ขอให้น้องคนดีตั้งตารอเจ้าจงรอวันนั้น วันวิวาห์ โอ้ยจะถอนเนาะ ไปมาพบคนงามคือสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา ตาหวานได้พบน้องคืนนั้นสุขสำราญพบในงานผ้าป่าสามัคคี โอ้สาวแหล่บ้านนาเจ้าสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญพร้อมเปล่งสี ให้เขา อ้ายขอฝากฮักน้องฝากไมตรีโปรดสงสารปราณีและเห็นใจ อ้ายนี้จากบ้านนามาหาน้องหวังประคองความรักให้สดใส ย่านแต่น้องคนดีบ่เห็นใจหรือที่อ้ายว่ายากจนคนบ่ รวย อ้ายจะหาเงินทองมาขอแต่งค่าดองแพงอ้ายพร้อมจะไปขอ ขอให้น้องคนดีตั้งตารอเจ้าจงรอวันนั้น วันวิวาห์ อย่าถิ่มกันเด้อสาวแหล่เอ้ย เพราะท่านโดนดอกอ้ายสิ เอาเงินเอาทองเอาสินสอดไปขอ มักหลายหักหลายหักสาวแหล่ บริสุทธิ์ผุดพองให้สาวแหล่บ้านนาเนาะ รอในเด้อสาวแหล่